สวัสดีครับ สวัสดี <coughs> นี่ผมกำลังประกอบตู้ฟักไข่ตู้ใหม่ครับ นี่ ตอนนี้กำลังเทสระบบกลับไข่อยู่ <coughs> แต่ยังไม่ได้ต่อส่วนอื่นเลยนะครับ ก็มีแค่วางแผนไว้ว่าจะติดอะไรตรงไหนบ้าง ปึ๊บ นี่ครับ ตอนนี้ก็ดูระบบกลับไข่ที่ผมเทสไว้ก่อน <laughs> นี่แหละครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ เอามาให้ดูแค่นี้ก่อน เดี๋ยวถ้าทำเสร็จจะอัพลงอีกที โอเคครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดี